เอาเลยครับท่านผู้ชมครับ เราอยู่กันนะฮะที่พัทยาครับ และนี่คือดวงรายสัปดาห์ครับ เป็นดวงรายปักษ์ครับ เราพยากรณ์ครับดวงตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ถึงวันที่สิบห้าเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ใครที่เห็นคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์โจและแม่หมอตาด้วยครับ เดี๋ยวเราไปรับชมดวงวันแรกกันเลยดีกว่าครับ จะเป็นวันอะไรนั้นฮะ ติดตามได้เลยครับ เหมือนเดิมครับ นั่นคือคำพยากรณ์ของคนวันอาทิตย์ แต่ก่อนที่จะไปฟังคำพยากรณ์จากแม่หมอตานะครับ
ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้พวกเราด้วยครับอ่ะไปรับชมกันเลยครับ เรื่องงานครับท่านผู้ชม
การงานนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ช่วงนี้นะคะ ให้ระมัดระวังงานมีปัญหาการสื่อสารพูดคุยเจรจาเกี่ยวกับลูกค้า
ฮะ
การทำธุรกิจนะคะ
อืม ครับ
อ่าจะต้องเป็นไปอย่างใจเย็นนะคะ
ครับ
อดทนนิดนึง แต่ว่าจะประสบผลสำเร็จแน่นอนค่ะ
อืม ต้องใจเย็นๆนะครับ คนวันอาทิตย์ครับ ต่อไปครับคือเรื่องของการเงินครับท่านผู้ชม
ค่ะ เรื่องของการเงินนะคะ ถือว่าเงินดีนะคะ
ว้าว
เงินดี happy มีความสุขนะคะได้เงินจำนวนหนึ่งเอ่อถือว่าเป็นเงินก้อนจำนวนหนึ่งแล้วกันค่ะมีโอกาสได้รับทรัพย์แบบโลกเอ่อโชคลอยโชคลาภลอย
ครับ อ่ามีโอกาสได้รับทรัพย์ ครับ โอ้วันอาทิตย์การเงินมาสวยเลยครับ
ใช่
ต่อไปครับแม่คือเรื่องความรักครับ
เรื่องความรักนะคะ คนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วนะคะช่วงนี้นะคะ
ครับ
อยากให้แบ่งเวลาจากงานมาดูแลใส่ใจกันให้มากขึ้นนะคะ
อ่า
เติมรักเติมหวานนะคะ อย่ามาสวีทกันแบบริมทะเลเหมือนเราสองคนก็ได้นะคะ
ครับ <laughs> อ่ะ คนมีคู่ต้องดูแลกัน
ส่วน ส่วน ค่ะ ส่วนคนโสดนะคะ
อ่า
มีโอกาสที่จะได้พบเอ่อคนถูกใจ
ครับ
อ่าเกี่ยวกับการไปเดินทางติดต่อ
อืม
นะอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้จ้ะ
ครับ โอเค ต่อไปครับ เรื่องสุขภาพครับแม่หมอ
เรื่องสุขภาพนะคะ ช่วงนี้นะคะสุขภาพดีไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะคะ
ครับ
แต่ท่านใดอยากจะลงทุนทำประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุช่วงนี้ก็สามารถลงทุนทำได้นะคะ
อ่า ครับ
อาจจะเสียเงินเสียทองไปกับการคนที่เป็นป่วยไข้อาจจะเสียเงินเสียทองไปกับการรักษา
ครับ ฮะ
โรคประจำตัว
อ่า
อ่าโรคภัยนิดๆหน่อยๆนะคะแต่ว่าไม่มีอะไรน่ากังวล
ครับ อ่า เรื่องสุขภาพก็เป็นเรื่องสำคัญ เรื่องประกันก็เป็นเรื่องสำคัญนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้มาดูในเรื่องของโชคลาภกันบ้างครับแม่หมอ
โชคลาภไม่เด่นนะคะ ไปเด่นเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เพราะฉะนั้นพอเรารู้หลักแล้วเนี่ย มุ่งเน้นเรื่องงานก่อนค่ะช่วงนี้โชคลาภก็พักไว้ก่อนไม่เด่นจ้ะ
อืม ครับ ครับ โชคลาภจะเป็นเด่นในเรื่องของงานนะครับ เพราะฉะนั้นงานถึงแม้จะมีอุปสรรคแต่ก็มีเรื่องราวดีๆเข้ามานะครับ เลขนำโชคนะครับ คือหมายเลขเก้าครับ หมายเลขหนึ่งครับ หมายเลขศูนย์ครับ หมายเลขห้าครับ หมายเลขสี่ครับ การทำบุญเสริมดวงครับ ให้ไป ไหว้พระในวันเกิดคือวันอาทิตย์ครับ หรือไม่ก็วันพฤหัสบดีนะฮะ และที่สำคัญครับ ให้ไปทำบุญด้วยการเติมน้ำมันตะเกียงครับ จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับชาววันอาทิตย์นะครับ อย่าลืมนะฮะ กดไลค์กดแชร์ มีปัญหาปรึกษาแม่หมอตาและอาจารย์โจนะจ๊ะ เอาละครับมาถึงท่านที่เกิดวันจันทร์เมื่อกี้วันอาทิตย์ไปแล้ว
ใช่ค่ะ
วันจันทร์นะครับมีปัญหาปรึกษาอาจารย์โจและแม่หมอตานะครับ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์ไปกันต่อครับเรื่องของงานครับชาววันจันทร์
ช่วงนี้นะคะระมัดระวังการมีปัญหางานขัดข้องไม่ราบรื่นนะคะอ่าท่านใดที่เป็นนักลงทุนนะคะช่วงนี้อาจจะฝืด
ฮะ อืม
ติดขัดนิดนึงนะคะขอให้ท่านเอ่ออดทนนะคะแล้วก็จะได้ผ่านช่วงนี้ไปได้ค่ะ
ครับ ครับ ครับวางแผนด้วยนะฮะอ่ะ
แผนในการลงทุนแล้วก็การดำเนินการงานต่างๆค่ะสภาพ
ครับ เรื่องกระแสเงินสด เรื่องราวต่อไปนะครับนั่นคือเรื่องของการเงินครับ
เรื่องของการเงินนะคะได้เงินจากเรื่องงานเงินเนี่ยก็ถือว่าไม่ฝืดไม่ขัดนะคะมีหมุนเวียนใช้จ่ายไปได้อย่างเรื่อยๆนะคะอ่าแต่ว่าไม่มีโชคลาภอะไร
ฮะ ครับ อืม อือฮึ ครับการเงินก็ยังไปได้นะครับสำหรับทีมวันจันทร์ต่อไปครับคือเรื่องของความรักครับแม่
ความรักนะคะได้เดทนะคะ
โอ้เป็นยังไงฮะ
อ่า มันก็ไม่ได้แปลว่าร้ายเสมอไปนะคะบางท่านอาจจะมีเกณฑ์เลิกลาแต่มันก็จะเป็นนิมิตหมายอันดีว่าตายปุ๊บก็อาจจะต้องเริ่มต้นใหม่กับใครดีๆสักคนมีโอกาสนะคะแล้วก็ในส่วนของคนโสดนะคะอยากให้โสดไปก่อน
อ่า ครับ อ๋อ ครับ
อ่านะคะแนะนำโสดไปก่อน
คนโสดโสดไปก่อนคนมีคู่ต้องระวังในช่วงนี้
อืม
นะครับไปกันต่อครับเรื่องของสุขภาพร่างกายครับ
สุขภาพร่างกายนะคะให้ระมัดระวังในส่วนของกระดูกกล้ามเนื้อหัวเข่านะคะการหมดแรงหมดไฟนะคะหมด
อืม โอ้โห
กำลังใจต่างๆช่วงนี้อาจจะต้องไปเติมไฟหน่อยนะคะหมดเขาเรียกว่าป่วยใจป่วยใจ
ไอ้ ครับ อืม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 โอ้โหทีมวันจันทร์นี้หลายเรื่องเลยนะฮะ
วันเกิดวันจันทร์เปล่าอาจารย์โจ
อ่ะ มาดูเรื่องโชคลาภหน่อยแม่หมอ
โชคลาภนะคะโอ้มีมีโอกาสที่จะได้โชคลาภนิดๆหน่อยๆนะคะ
ครับ อืม
ก็ถือว่ายังเป็นเรื่องที่ดีนะคะมี
ไม่ได้เยอะ
ไม่ได้เยอะนิดๆหน่อยๆ
ไม่ได้โดดเด่น
ไม่ได้โดดเด่น
อืม
พอได้เล่นนิดๆหน่อยๆได้จ้ะ
ครับ อ่ะคนวันจันทร์ ในสัปดาห์นี้นะครับสองสัปดาห์นี้ต้องเสริมพลังกันนะครับอันดับแรกเลยไปทำบุญโรงพยาบาลนะครับไปปล่อยปลาจะเป็นอานิสงส์เสริมดวงทำให้คนวันจันทร์นั้นดวงดีขึ้นนะครับแล้วก็ไปขอพรหลวงพ่อโสธรก็ได้
ป่วยใจ ค่ะ
หรือพระพุทธชินราชก็ได้นะครับก็จะเป็นอานิสงส์ที่จะทำให้คนวันจันทร์นั้นดวงดีนะครับเลขนำโชคครับคือหมายเลขห้าครับ
ค่ะ
หมายเลขสี่ครับหมายเลขสามครับหมายเลขสองครับแล้วก็หมายเลขหนึ่งนะฮะอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับและนี่คือคำพยากรณ์ของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับ
จ้ะ
เอาเลยครับ มาถึงท่านที่เกิดวันอังคารนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับแล้วก็ใครเกิดทีมอะไรก็พิมพ์มาบอกนะฮะอยากจะรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับไปกันต่อเลยนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารครับเริ่มต้นครับในเรื่องของการงานครับท่านผู้ชม
จ้ะ การงานราบรื่นดีนะคะ
ครับ
ช่วงนี้นะคะทำงานเยอะหน่อยแต่ได้เงินเยอะเหมือนกันนะคะ
อืม ครับ
ช่วงนี้นะคะ
อืม
ก็เป็นช่วงกอบโกยนะคะ
ครับ
ก็ขอให้สู้กันต่อไปนะคะใครทำงานประจำนะคะ
ครับ
มีโอกาสที่เจ้านายจะเมตตา มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ
ครับ ฮะ
ใครสอบอะไรก็เรียนหนังสือสอบอะไรก็มีโอกาสที่จะสอบผ่าน
ครับ ก็ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจครับ อ่า เรื่องเงินครับ ไปกันแบบรวดเร็วฉับไว
เรื่องเงินนะคะช่วงนี้ต้องระมัดระวังการใช้จ่าย
อืม
อ่าเป็นเป็นเป็นเอ่อในส่วนของค่าใช้จ่ายเป็นส่วนตัว
ครับ
เยอะนะคะ การตัดสินใจใช้จ่ายทางนู้นใช้จ่ายทางนี้นะคะ ช่วงนี้ก็ต้องวางแผนการเงินให้ดีค่ะ
ครับ วางแผนเรื่องรายจ่ายด้วย ตัดสินใจอะไรก็คิดกันให้ดีนะครับ เรื่องของความรักครับแม่หมอ
ค่ะ เรื่องของความรักนะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบคนถูกใจนะคะ
ครับ
เป็นผู้ผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็เอ่อเรียกได้ว่าอาจจะเป็นคนรวยอ่าเป็นผู้ชายนิสัยรวยนั่นเองเป็นคนที่ดูแลเราได้เอาใจใส่เราดีนะคะ
ครับ ครับ เป็นคนดูแลเราได้ ครับ
ในส่วนของคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วแฮปปี้สุขสันต์มีโอกาสได้บ้านใหม่ได้รถใหม่นะคะ
อืม อืม ว้าว เป็นดวงได้บ้านได้รถนะฮะ
จ้ะ
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะออกรถนี่เด่นมาก อ่ะเรื่องของสุขภาพครับแม่
ฮะ เรื่องของของสุขภาพช่วงนี้ระมัดระวังความคิดความเครียดความกังวลนะคะความปวดหัวไมเกรนขึ้นนะคะ
ครับ ครับ ครับ
น้ำในหูไม่เท่ากันช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงจ้ะแล้วก็ดูแลสุขภาพกันหน่อยค่ะ
ครับ ครับ เรื่องสุขภาพ
อ่า
อ่ะ ต่อไปครับคือเรื่องของโชคลาภเป็นยังไงบ้างครับ
โดดเด่นสุดๆ ไม่ต้องพูดถึงนะคะไพ่เหรียญขึ้นมาเต็มขนาดนี้นะคะ
อืม
ก็เดี๋ยวไปรับฟังอาจารย์โจบอกเลขเด็ดหน่อยสิมีเลขอะไรบ้าง
อืม โชคลาภโดดเด่นนะฮะ ทีมวันอังคารนะครับ โดยเฉพาะเลขนำโชคคือหมายเลขเก้า หมายเลขแปด หมายเลขเจ็ด หมายเลขหกนะครับเก้า
เก้าแปดเจ็ด
แปด เจ็ด หก แล้วก็หมายเลขสามนะครับนี่คือ
จ้ะ แปดเจ็ด
เลขนำโชคของทีมวันอังคารนะครับ ทีมวันอังคารเนี่ยอยากจะให้ไปขอพรนะครับ หนึ่งเลย องค์พระพิฆเนศ สองเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้านะครับ จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงครับ รวมถึงการทำบุญครับ ปล่อยปลาในวันเกิดตัวเองครับ แล้วก็ทำบุญตักบาตรนะครับ จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับทีมวันอังคารนั้น ดวงโชคดี
เยี่ยมเลย
มีความสุขนะครับ แม่หมอตาลก็เกิดวันอังคาร
วันอังคารค่ะ
เพราะฉะนั้นครับ สัปดาห์นี้ดูดูแลอาจารย์โจด้วยนะฮะ
ลุยค่ะไป ไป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 ทำบุญหน่อยไปมูดีกว่าค่ะ
ครับ อ่ะ นี่คือวันอังคารครับ เดินทางมาถึงวันพุธนะครับ ซึ่งวันพุธเหมือนเดิมครับ ถ้าติดตามกันเป็นประจำเนี่ยจะรู้ดีครับว่าวันพุธเนี่ยแบ่งออกเป็นวันพุธกลางวันนะฮะ
อ่ะ
และพุธกลางคืน ซึ่งเราจะเริ่มต้นที่ทีมวันพุธกลางวันนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครอยากจะปรึกษาดวงชะตาปรึกษาพวกเราทั้งสองคนได้ครับ
จ้ะ
เริ่มต้นครับ เรื่องของงานครับแม่หมอครับ
ช่วงนี้งานเยอะงานยุ่งแต่ดีค่ะทำแล้วได้เงิน
ครับ
ยุ่งหน่อยค่ะ สู้ไปค่ะ
อืม
งานราบรื่นดีค่ะ
อ่างานดีลงทุนดี
ทุกสัมมาอาชีพเลยค่ะ
ครับ ลุยเลยฮะ อ่ะ เรื่องเงินต่อครับแม่
เรื่องเงินนะคะ ติดขัดนะคะ มีค่าใช้จ่ายเป็นตัวค่าประกันรถยนต์
ครับ โอ้โห
อ่าประกันสุขภาพประกันอะไรต่างๆนะคะช่วงนี้มีโอกาสที่จะต้องใช้เงินเรื่องอ่าพวกนี้เยอะเลย
โอ้โห ฮะ ครับ
อาจจะต้องวางแผนการใช้จ่ายส่วนตัวให้ให้ดีหน่อยค่ะจะได้ไม่ติดขัด
ครับ ต้องระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษครับ
ค่ะ
เรื่องความรักครับแม่
เรื่องของความรักช่วงนี้เอาแน่เอานอนไม่ได้นะคะคนที่มีคู่แล้วก็อ่ะเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะ
ครับ
ยังไงก็ต้องปรับอารมณ์กันให้ดีนะคะ
ครับ
แล้วก็วางแผนในส่วนของการใช้ชีวิตคู่ให้ดีอย่าประมาทนะคะ
อืม
ส่วนคนโสดนะคะก็มีโอกาสที่ฟ้าเปิดนะคะอาจจะพบคนถูกใจในไวๆนี้ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง ครับ อืมอ่าว่ากันไปนะครับ คนเราเนี่ยก็เป็นอย่างนี้ฮะ ดวงมีดีมีร้าย
ต่อ
อ่ะ เรื่องอะไรฮะเนี่ย
เรื่อง
สุขภาพ
ความรักไปแล้วไปต่อเรื่องสุขภาพนะคะ ช่วงนี้นะคะ ให้ท่านท่านที่เป็นโรคประจำตัวนะคะระมัดระวังโรคประจำตัวเนี่ยกลับมานะคะ
อ่า ครับ
ต้องเพิ่มในส่วนของการดูแลสุขภาพทานยาให้ตรง
อ่า
ตรงต่อเวลาแล้วก็หมั่นตรวจสุขภาพประจำปีนะคะในส่วนของคนที่ปกติดีนะคะ
ครับ ครับ
ก็ให้ระมัดระวังนะคะ เกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ไซนัสอะไรต่างๆนะคะก็จะต้องดูแลสุขภาพค่ะช่วงนี้อาจจะแพ้ง่าย
อืม อ่ะใครมีบุตรหลานก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพบุตรหลานด้วยนะครับ เรื่องต่อถัดไปคือเรื่องโชคลาภ
เรื่องโชคลาภนะคะ เดาได้ว่าถ้าไพ่ใบนี้ออกมานะคะ
เป็นยังไงครับ
ให้ระมัดระวังในส่วนของ
อือฮึ
การถูกเอารัดเอาเปรียบ ถ้ามีโชคมีลาภแต่อาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะระมัดระวังผู้หญิงเอาเปรียบอ่ามีโชคมีลาภแต่โดนเอาเปรียบ
อือฮึ อือฮึ ครับ ครับ
อืม
อ่ะ
นะคะ
ครับ มีโชคมีลาภเท่าไหร่ไม่รู้แต่ที่รู้ต้องมูแน่นอนนะครับ
แต่จะได้ อ่า
แน่นอนครับว่าคนวันพุธกลางวันเนี่ย ไปขอพรนะครับ หนึ่งเลยมีองค์พระพรหม องค์พญานาค ท้าวเวสสุวรรณ อันนี้คือเรื่องสายมู ขอพรและดีแน่นอนครับ ส่วนการทำบุญเสริมดวงครับ ไปถวายน้ำดื่ม ทำบุญโรงพยาบาล จะเป็นอานิสงส์ให้ทีมวันพุธกลางวันนั้น
ค่ะ
ดวงดีโชคดีนะครับ อย่าลืมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราทั้งสองคนด้วยครับ พี่น้องครับมาถึงวันพระราหูครับ นั่นคือ
วันพุธกลางคื
ทีมใช่เลยครับ
น
วันพุธกลางคืนครับแม่หมอครับ
ขอพูดมั่งสิ
อ่ะว่ามาเอาเลยลุย
โอ้ยเรื่องงานนะคะ มีโอกาสได้รับงานต่างประเทศนะคะใครที่ดีลงานต่างประเทศระหว่างประเทศอยู่ไม่ว่าจะเป็นชิปปิ้งหรือบริษัทนำเข้าส่งออกนะคะมีโอกาสประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะใครทำงานเกี่ยวกับสื่อออนไลน์นะคะทำเกี่ยวกับในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการขายช่วงนี้ประสบผลสำเร็จดีเยี่ยมเลยค่ะ
ครับ อืม อืม อืมอืมอืม อันนี้โกอินเตอร์ป่ะแม่
อ่ะมารับงานโกอินกับโกอินเตอร์ไงบอกระหว่างประเทศไปแล้วอ่ะถือไว้
เออ เออ ใครที่ขอวีซ่าพาสปอร์ตมีข่าวดี
อืม ใช่ค่ะวันพุธกลางคืน
อ่ะ อ่ะ เรื่องอะไรว่าไป
เรื่องเงินนะคะ ช่วงนี้นะคะ สอดคล้องกับเรื่องงานเลยค่ะ มีโอกาสเดินทางนะคะต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะแล้วจะได้เงินนะคะ
ครับ อืม ครับ
ช่วงนี้ท่านก็หาลูกค้าต่างแดนหน่อยจ้ะ
ครับ จัดไป
ค่ะอ่ะ
ความรักอาจจะพูดไม่ได้นะ เอา
ความรัก happy มีความสุข พากันปาร์ตี้เข้าสังคม happy ดีค่ะ
เออ ครับ
คุณมีคู่ครอบครัวแล้วเนอะ
จัดไป
ส่วนคนโสดเนี่ยมีโอกาสพบสายตี้นะคะก็ลองศึกษาดูใจกันได้
ครับ ดีงามครับ
อ่าไปต่อเรื่องอะไรนะ
สุขภาพ
สุขภาพดีมีความสุขอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ ช่วงนี้ค่ะ
ครับ อ่ะ
ไม่มีอะไรน่ากังวล
โชคลาภบ้างแม่
โชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคลาภ
อืม
อ่า ท่านใดนะคะที่เป็นเป็นคอเสี่ยงโชคนะคะช่วงนี้โอกาสมาถึงแล้วค่ะ
อืม
มีโอกาสมีเกณฑ์มีโชคลาภ
อืมอ่ะจัดไป ครับ อ่ะ
พูดสิ
จะตอบไหมเลขนำโชคไหม
พูด เลขนำโชคต่อเลย
อ่าเลขนำโชคนะครับมีเลขสามครับพี่น้องครับมีเลขห้าครับจดดีๆนะฮะเลขเจ็ดครับเลขแปดครับเลขเก้าและเลขศูนย์นี่คือเลขนำโชคจากอาจารย์โจนะฮะจดเลยฮะ ถูกแล้วก็โอนมาบ้างนะฮะ <laughs> อ่ะทีนี้ไปดูในเรื่องของการขอพรนะครับแล้วก็การทำบุญเสริมดวงนะครับเดี๋ยวอาจารย์โจจะเริ่มจากการทำบุญเสริมดวงก่อนครับหนึ่งเลยไปทำบุญ บริจาคโลหิตนะแต่ถ้าเกิดสุขภาพร่างกายไม่ดีนะครับก็ทำบุญเกี่ยวกับยารักษาโรคก็เป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับทีมวันพุธกลางคืนนะครับรวมถึงครับไปขอพรศาลหลักเมืององค์พ่อพระราหูนะครับจะเป็นอานิสงส์เสริมดวงทำให้ชาววันพุธนั้นปังปังปังนะครับวันพุธกลางคืนนะฮะปังแน่นอนครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับ มาถึงทีมวันพฤหัสบดีสีส้มนะครับดวงของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับอย่าลืมนะฮะคอมเมนต์บอกกันแล้วก็ช่วยกันแชร์ครับมีทุกข์มีปัญหาปรึกษา
จ้ะ อาจารย์โจและแม่หมอตาลจ้ะ
และ โอเคอะเริ่มต้นเริ่มต้นเลยเรื่องของงานครับแม่
งานนะคะโอ้เป็นงานเริ่มต้นใหม่ที่ดีใครเลือกอ่ายังหางานอยู่นะคะมีโอกาสได้งานใหม่ท่านใดอยากเปลี่ยนงานมีโอกาสนะคะช่วงนี้ใครที่เรียนก็มีโอกาสเรียนจบประสบผลสำเร็จนะคะแฮปปี้มีความสุข
ครับ อืม ครับ ครับ ว้าวอ่ะเรื่องงานเริ่มต้นดี
เรื่องเงินนะคะช่วงนี้นะคะเงินดีนะคะมีรายรับเข้ามานะคะเป็นชิ้นเป็นอันนะคะช่วงนี้ท่านก็รายรายรับเยอะก็เก็บเยอะหน่อย
ครับ อืม ครับ
จ้า
เก็บเงินบ้างนะ
ไปกันต่อในเรื่องของความรักคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะเริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นดูใจกันได้ส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วแฮปปี้มีความสุขดีค่ะ
ครับ ว้าว ต่อไปครับคือเรื่องของ
สุขภาพให้ระมัดระวังนะคะโรคเครียดโรคซึมเศร้าโรคประจำตัวนะคะ
ครับ อือฮึ
ท่านอย่าเครียดอย่ากังวลนะคะต้องพักผ่อนรีแลกซ์กันบ้างค่ะ
อ่ะจัดไป เรื่องของโชคลาภนะครับ
โชคลาภไม่โดดเด่นนะคะ จะให้ใช่ไหม
อืม ครับ เรื่องโชคลาภไม่โดดเด่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะเสริมดวงให้กับทีมวันพฤหัสบดีต้องมูนะครับหนึ่งเลยไปขอทรัพย์ขอพรกับองค์พระพิฆเนศพระแม่ลักษมีพระแม่อุมาเทวีนะครับ
งู งูอะไรคะ อ่า อ่า อ่า
นะตอนนี้วันพฤหัสเนี่ยต้องทางสาย
มูเยอะเลยเนาะ
อินเดีย
ภาระตะต้องเข้าละ
สายแขกสายพระ ใช่ครับเพราะนั้นไปขอพรตรงนี้จะเกิดเรื่องราวดีๆนะครับ และการทำบุญเสริมดวงครับชาววันพฤหัสครับไปทำบุญทำทานกับคนยากไร้บ้านเด็กกำพร้านะครับจะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับทีมวันพฤหัสโชคดีร่ำรวยเฮงเฮงเฮงนะครับอย่าลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราทั้งสองคนด้วยนะครับขอให้โชคดีสมหวังครับ มาถึงทีมวันศุกร์นะครับวันศุกร์สวยสง่าโดดเด่นรูปร่างหน้าตาดีทีมวันศุกร์มักจะหน้าตาดีจริงหรือไม่คอมเมนต์มานะครับ อ่ะว่ากันครับเรื่องอะไรครับแม่
งานดีประสบผลสำเร็จนะคะเดินทางออกไปพบลูกค้ามีโอกาสได้ลูกค้ารายใหญ่นะคะช่วงนี้นะคะ
ครับ ครับ
บู๊ให้เต็มที่ค่ะ
อืม
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรกระตือรือร้นหน่อยนะคะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นไปตามที่คาดหวังไว้จ้ะ
อ่าวันศุกร์นะฮะว่ากันไปครับ
เรื่องเงินนะคะ ช่วงนี้นะคะ
ครับ
ภาระเยอะแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียวนะคะแต่อย่างไรก็ดีนะคะ
ครับ
ท่านจะผ่านสัปดาห์นี้ไปได้แน่นอนค่ะ อย่าเพิ่งกังวล
อ่า งานดี การเงินเอาตัวรอดไปได้แน่นอนนะครับถึงแม้จะมีอุปสรรคอ่ะ
ใช่ค่ะ
ว่ากันไปฮะ
ว่ากันไปในต่อในในส่วนของเรื่องความรักแฮปปี้มีความสุขดีนะคะ พากันไปเที่ยวสถานที่ใหม่ๆ
ครับ
เติมเต็มบรรยากาศใหม่ๆนะคะจะทำให้ท่านรักกันมากขึ้นนะคะ
ครับ อ่ะ
ในส่วนของคนโสดก็มีโอกาสพบคนถูกใจในการของออกไปเดินทางเปลี่ยนบรรยากาศอ่า
ครับ อ่าอ่าอ่าว่ากันฮะว่ากัน คนโสดไปแล้วนะฮะต่อไปเนี่ยต้องเช็คสุขภาพหน่อยแม่สุขภาพดีไหม
The Sun นะคะ คนคนเกิดวันศุกร์สุขภาพดี ไม่มีอะไรน่ากังวล ใครเป็นโรคภัยไข้เจ็บอยู่ก็มีโอกาสหายขาด
ครับ อืม
อ่า ช่วงนี้นะคะ ท่านก็อาจจะมีความสุขเยอะหน่อยนะคะอะไรก็ราบรื่นไปหมดเลย
ครับ สุขภาพดีนะ
จ้า
อากาศแจ่มใสสุขภาพจิตก็สวยนะครับ ถัดไปครับคือเรื่องของโชคลาภ
แอบเห็น โอ้ยโชคลาภโดดเด่นมากเลยนะคะ
โอ้โห
ช่วงนี้นะคะ
ครับ
ทีมวันศุกร์ใครชอบอ่าเสี่ยงโชคนะคะ ก็ลองเสี่ยงโชคดูได้นะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภจ้า
ฮะ ครับ นะ คนวันศุกร์เนี่ย ได้ไพ่ใบนี้ไม่ธรรมดาเลยอันนี้คือ
อ่า
Wheel of Fortune นะครับ
ใช่
ถือว่าเป็นไพ่ที่เป็น
ดีที่สุดเรื่องของโชคลาภ
เรื่องของโชคลาภโดยตรงแล้วก็เป็นไพ่ที่ดีใช่ไหมครับแม่หมอ
ใช่
อ่ะไปดูกันครับว่าเลขนำโชคคือเลขอะไรนะครับเตรียมตัวจดนะท่านผู้ชมนะมีเลขเก้าครับ มีเลขหกครับมีเลขแปดครับมีเลขสี่ครับและมีเลขสองนั่นเองครับนี่คือทีมวันศุกร์นะครับ
ค่ะ
การมูหนึ่งเลยไปขอพรองค์พระพิฆเนศนะครับองค์พญานาคนะครับแล้วก็มีพระราหูก็จะเสริมดวง ทีมวันศุกร์เนี่ยให้มีความยั่งยืนความเฮงความปังนะครับส่วนการทำบุญเสริมดวงนะครับอยากจะให้ทำบุญหนึ่งเลยไปทำบุญถวายสังฆทานถวายของที่เป็นคู่เจกันคู่รองเท้าแตะคู่ในวันศุกร์นะเสริมพละกำลังเสริมบารมีให้เกิดความสุขความร่มรื่นความสบายใจความร่ำรวยครับและนี่คือทีมวันศุกร์ครับ
อืม
มาถึงทีมวันเสาร์ครับท่านผู้ชมครับแหมคนวันเสาร์เนี่ยต้องรอนะฮะเพราะว่า
วันสุดท้ายอีกแล้ว
สุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ
ปิดจ็อบวันปิดจ็อบ
เดี๋ยวโอกาสหน้าเนี่ยเอาวันเสาร์เนี่ย มาเป็นวันแรกไหม
อ่าได้เอาใจคนวันเสาร์บ้าง
วันเสาร์วันศุกร์ไล่เรียงกันไปนะย้อนกลับไปบ้างนะครับอ่ะ คนวันเสาร์กดไลค์กดแชร์ครับไปกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนั่นคือเรื่องการงานนะครับ
ระวังงานติดขัดมีปัญหาพูดคุยกับลูกค้าต้องสื่อสารให้ดีเอกสารอะไรต่างๆช่วงนี้ต้องรอบคอบนิดนึงนะคะแล้วก็ระมัดระวังการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะในช่วงนี้
ฮะ ครับ ฮะ อ่าว่ากันไปวันเสาร์
อ่ะอาจารย์โจถือไว้ก่อน
ว่ากันไปว่ากันไปอ่ะระวังหน่อย
ไปต่อกันที่เรื่องเงินช่วงนี้นะคะ มีค่าใช้จ่ายเยอะภาระเยอะนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นในส่วนของการค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพดูแลสุขภาพด้วยนะคะอย่างไรก็ตามมันต้องจ่ายก็ต้องจ่ายกันไปนะคะไม่ได้ฝืดเคืองอะไร
อืม อืม ครับ ระวังหน่อยเนาะเรื่องสุขภาพร่างกายระบบเลือดลมหัวใจนะครับเสริมกันไปอ่ะ ถัดมาฮะแม่
ในส่วนของเรื่องความรักช่วงนี้นะคะ ต้องระมัดระวังเลยคนมีคู่นะคะ เรื่องอารมณ์ของท่านนะคะ อย่าแปรปรวนนะคะ
ครับ
จิตใจตั้งมั่นเอาไว้นะคะ อย่าหาเรื่องกันไม่มีอะไรนะคะอ่า
อืม อ่า
บางทีอารมณ์เป็นใหญ่ต้องระมัดระวังค่ะ
เออใช่ใช่ใช่
คนวันเสาร์
ระวังแปรปรวนระวังแปรปรวน
อ่า ไบโพล่าเนาะ
เออ
ค่ะ แล้วก็ในส่วนของคนโสดช่วงนี้ก็แนะนำให้โสดไปก่อนจ้า
เออนะคนมีคู่ระวังความดุดันนะ
ใช่ดีนะเกิดวันอังคาร
เออเหรออ๋อโอเค อ่ะ
<laughs> มา
ถัดไปคือเรื่องของ โชคลาภ
สุขภาพ
เอาสุขภาพเอาว่ากัน
อ่า สุขภาพนะคะ ช่วงนี้สุขภาพดี
ครับ
happy ไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะคะ คนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะต้องดูแลกันหน่อยแต่ รับรองค่ะ ถ้าได้รับข่าวดีหายจากโรคภัยไข้เจ็บแน่นอน
ครับได้หมอได้ยาดี
จ้ะ
และเรื่องสุดท้ายครับพี่น้องครับนั่นคือเรื่องของโชคลาภนะครับเป็นยังไงครับแม่
โชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะ happy มีความสุขนะคะ
ครับ อืม
ดีจ้า
อ่ะเสริมนิดนึงครับใบนี้อาจจะมีโชคจาก
เด็ก
บ้านเลขที่และก็คนในบ้านนะครับ
บ้าน
การทำบุญเสริมดวงครับหนึ่งเลยครับ ทำบุญบ้านเด็กกำพร้าครับถวายน้ำดื่มครับแล้วก็ทำบุญสร้างวัดวาอารามทำนุบำรุงซ่อมแซมพระพุทธศาสนาครับหรือทำบุญตามศาสนาก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ การมูหนึ่งเลยไปขอพรหลวงพ่อโสธรนะครับสองเดินทางไปทางทิศเหนือครับไปขอพร ครูบาต่างๆที่อยู่ทางเหนือนะครับรวมถึงครับขอพรองค์พญานาคนะครับ
ค่ะ
และนี่คือดวงทีมวันเสาร์นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับทีมวันเสาร์ครับเอาละครับนี่คือดวงรายสัปดาห์นะครับเป็นสัปดาห์แบบรายปักษ์แต่ว่าเราใช้ชื่อว่าดวงดวงรายสัปดาห์นะครับจริงคือรายปักษ์พยากรณ์วันเกิดนะครับทั้งแปดวันเรียบร้อยครบจบ กับอาจารย์โจและแม่หมอตานะครับซึ่งวันนี้เป็น อี พี สุดพิเศษครับที่เราอยู่ที่
ที่ เรามาพัทยานะคะมาหา
พัทยานะครับอยู่ที่ทะเล
อ่าลูกดวง
ครับ
นะคะมาหาลูกดวงก็ดูฮวงจุ้ยกันมาดูดวงกันมานะคะอ่าเขามีโอกาสมาเที่ยวหาก็เลยมาพากันมาเที่ยวพักผ่อน
ครับ อ่า ครับ เพราะฉะนั้นครับใครอยู่ที่ไหนอย่างไรอยากจะให้เราไปเจอเจอเจอตัวไปได้ไหม
เที่ยวหาไปเจอเจอ ไปได้ค่ะ
ไปได้มา ทักมาเลยคุยกันนะครับว่าจะให้ไปกันยังไงจะไปให้
ทักมานะคะ อยากเจอกันหน่อยอ่ะ
จะให้ไป ดูฮวงจุ้ยดูดวงลงนะเมตตาองค์ทุ่งองค์เทพไปเรียนไพ่ยิปซีเรียนดูดวงนะครับ
พูดคุยกัน
หรือจะ เชิญอาจารย์โจไปบรรยายตามหน่วยงานองค์กรต่างๆมหาวิทยาลัยนะครับโรงเรียนสถาบันยินดีนะครับรับทุกงานนะช่วงนี้ร้อนฮะ
ค่ะ <laughs> อากาศร้อน
ไม่ให้อากาศร้อน
อ๋อ
<laughs> แล้วก็ขอบคุณที่นี่ด้วยนะครับที่โรงแรมโมดัสบีชฟอนต์
โรงแรมโมดัสบีชฟอนต์นะคะ
พัทยา
พัทยา
นาเกลือซอยสิบสองครับโอ้โหบรรยากาศด
บรรยากาศดีที่พักราคาน่ารักมากๆ
ี ครับ ครับ
สปอนสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ววะ
เออ <laughs> อ่ะก็ฝากด้วยครับแล้วก็ทิ้งท้ายครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจครับมีทุกข์มีปัญหาปรึกษาอาจารย์โจครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องดวงชะตาความคิดความเครียดความรักเบอร์มงคลนะครับอยากจะได้อะไรอยากจะเสริมดวงนะฮะเร็วๆนี้มีวัตถุมงคลด้วยนะฮะฝากเอาไว้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ กำลังผลิตแล้วก็
อ่า
ต้องทำพิธีให้ครบ
รู้ทันดวงรู้ทันชีวิตครับกับอาจารย์โจและแม่หมอตาลครับสำหรับ อี พี นี้ลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ